โอ้ ช่วงนี้ก็หายหายหน่อยเนาะไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย อ่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วย ซึ่งวันนี้นะผมก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox ใน map เบสเบลไก่เหี้ยละ นี่ดู map ก็รู้แล้ว Blox Fruits ไอสัตว์เงี้ยไถเบสเบลได้เนาะ อ่ะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำอะไร คือตอนนี้เนี่ยผมได้ on Blox Fruits เป็นระยะเวลาประมาณเกือบจะ1 ชั่วโมงแล้ว ซึ่ง เป้าหมายในคลิปนี้คือการตามหาผลปีศาจให้เจอ ก็ตามชื่อคลิปแหละ เราจะมา vs กันระหว่างหาผลปีศาจเองกับสุ่มผล อันไหนเนี่ยมันจะดวงดีกว่า อ่ะ ขอเล่านิดนึงแล้วกัน ผมเนี่ยเป็นผู้เล่น Blox Fruits ก็ไม่ได้เก่าแก่มากอะ่ะ ก็เล่นแบบน่าจะอัปเดต7มั้งน่าจะประมาณอัปเดต7ก็ พูดตรงๆว่าสมัยนั้นเล่นยาก คือมันไม่มีระบบสุ่มผลน่ะ เข้าใจใช่ไหม ต้องแบบ on 1 ชั่วโมงตามหาผลแล้ว บางคนที่ไม่มีเซิร์ฟวีอ่ะ ผลโดนแย่งบ้างนั่นโน่นนั่นนั่นหาไม่ทันบ้าง มันก็เลยยาก แต่ปัจจุบันคือเล่นง่ายขึ้นเยอะ ถามว่าผมชอบไหม อันนี้ส่วนตัวนะ ผมไม่ชอบ มันแค่รู้สึกว่าเสน่ห์ในการหาผลมันหายไป ถ้าเปลี่ยนจากแบบเอา NPC สุ่มผลอะไรเงี้ย ไปไว้ในเกาะ ไปไว้ในโลก3ให้คนโลก3สุ่มผลได้ หรือมี NPC สุ่มผลอ่ะเป็น NPC แบบ NPC Secret มันอาจจะแบบสุ่มเกิดทุกหนึ่งชั่วโมงจะสุ่มเกิดในตามเกาะอะไรแบบนี้ให้ไปสุ่มผลกัน แทนที่จะมานั่งหาผล มันจะดีกว่าเยอะเลย อ่ะนี่เปิด fast mode ไว้ภาพก็จะแบบ เน่าๆหน่อย แต่ผมชอบนะผมชอบภาพแบบนี้มากกว่า มันไม่ lag ด้วย เดี๋ยว หางกูหายใช่ไหมเมื่อกี้ ก็ต้องขออภัยด้วยคือมือถือผมก็ไม่ได้แบบดีพอควรไง ก็ผมเข้ามาก็43ก็เนี่ยผลน่าจะเกิดแล้วอะเวียน สัก45แล้วกัน45เดี๋ยวเราค่อยออก วนรอบเกาะไปพลางไป เช็คความแหลกแป๊บ โอเค ชัดเจนกระตุกชิบหายเลย โอเค ตอนนี้ก็น่าจะได้ทุย น่าจะได้เวลาไปตามหาผลแล้วแหละ ใช่ไหมเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน สักขอเวลา1 นาที คือถามว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่รีบหาครับพี่ มีผลแสงไง ไม่ต้องรีบ โอ้ map ไม่โหลด คือต้องขออภัยเรื่อง map ไม่โหลดด้วยนะท่านผู้ชม คือก็พูดไปแล้วว่ามือถือผมไม่ได้ดีมาก เปิดแบบ render distance ก็ไม่ได้ด้วย เข้าใจใช่ไหม ไปเกาะแรก มีบ่ค่อย ไม่มี แล้วประเด็นคือจำไม่ได้ด้วยว่าผลมันเกิดตรงไหนบ้างอะผมไม่ได้หาผลเป็นปีละ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บตรงนี้ไม่มี อ่ะโอเค งั้น speed ไปเลยแล้วกัน น่าจะเจอได้ไวกว่า เอ้ยเดี๋ยว ไปเกาะนู่นก่อนดีกว่า ถ้าไปแบบเกาะลิงเนี่ย ค่อยไปเข้าไปตอนสุ่มผลอะไรเงี้ย ไป speed โอ้แม่ง บินยากเหมือนกันในการไม่เห็นเกาะเนี่ย สวัสดี NPC โอ้แหลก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  เจอไหมไม่เอ้าอุ้ย เฮ้ยเจอว่ะ ผลอะไรอะไฟเหรอใช่ไหมใช่ไฟไหม คือมันเปลี่ยนโมเดลผลมาแต่เป็นรูปดาวเว้ย อ๋อไลท์ฟุต ชิดดวงดีนะ 850,000 นะผลแค่เนี่ย แต่ที่ตลกกว่านั้นคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้ผลพระ ผมเพิ่งจะกินผลแสงในกระเป๋าผมไปเพิ่งมาทำคอนเทนต์ จัดเก็บฮะ เออเชี่ยแม่งดีว่ะ ไอ้เชี่ยแม่งกินผลแสงเพื่อหาแล้วก็ได้ผลแสงอีกรอบ ถือว่าดีถือว่าดีดวงดีอยู่คุ้มกับที่ออนไปเลย ไปเกาะลิงกัน คือสรุปเมื่อกี้กูไม่ต้องเล่นสปีดก็ได้ใช่ไหมมันไวมากเลยแป๊บเดียวก็เจอละ นั่นสิ ไปเกาะลิงกันดีกว่าแม่งบินหมดเฉยปล่อยมือทำไมเนี่ย ใช่ไหมครับ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงเกาะลิงไปที่เรียบร้อยแล้ว จริงๆมันชื่อ jungle ทำไมหาว่าเกาะลิงวะเนี่ย ใช่ไหมครับ จิ๊บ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 คุณมีตังอยู่200กว่าล้านคุณต้องเสียทั้งหมด 402,250 บาทเพื่อสุ่มผล1ครั้งปับ แล้วก็ถ้ากูได้ผลเกลือนะไอสัตว์ ปับแม่ ไอ้เหี้ยเค็มกว่ามหาสมุทรทั้งแถบอะไอ้เหี้ยแม่งผลบอม ควันหัวเลย คือกูออน1ชั่วโมง เพื่อได้ผลแสง คือได้ฟรีอะแต่กูเสีย 400,000 เพื่อได้ผลระเบิด ระเบิดนี่มันราคาเท่าไหร่ 5,000 ไหม ไม่รู้เว้ย 7,500 เหรอ คือจำไม่ได้ว่าระเบิดเนี่ยราคามันเท่าไหร่ เพราะสมัยก่อนก็ราคา 5,000 มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ จะเก็บได้นี่ ก็ โคตรเหี้ยเลย โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่ part หน้าถ้ามี part 2ละโอ้เสียงไปที่เนี่ย โทษน้ำมูกขึ้นจมูก ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันก็อาจจะลดเกี่ยวกับเกมโปเกมอนลดน้อยลงเริ่มเบื่อละมาเล่น Blox Fruit บ้างเนาะหาผล โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye วันนี้ต้องไปเรียนด้วยดิแม่งตี 1 กว่าตี 2แล้วยังไม่ได้นอนเลย